โอเคครับ เดี๋ยวมาทบทวนนิดนึงนะครับ ก็คือในสัญลักษณ์ทั้งหมด 7 สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งปกมัธยมอ่ะก็เรียนประมาณ 8 สัญลักษณ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ประมาณกับเหมือนกับประถมเป๊ะเลยนะครับ สัญลักษณ์แรกนะครับ ก็คือสัญลักษณ์แบบเหมือนเขาเรียกถ้ามาสเตอร์พูดมาสเตอร์ก็จะพูดแบบภาษาง่ายๆที่มาสเตอร์จำได้อย่างเช่น อันแรกก็คือแคปซูลยา หรือไม่ก็สี่เหลี่ยมหรือไม่ก็อะไรอ่ะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจะเป็นสี่เหลี่ยมมนอะไรเงี้ยครับ สี่เหลี่ยมมนแบบเนี้ยมันจะแปลว่าจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด ซึ่งสามารถมีได้ทั้งหมด 2 ครั้งเท่านั้น ก็คือครั้งที่เริ่มต้น และครั้งที่สิ้นสุดนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับ ถ้ามันมีกระบวนการวิธีการทำอะไรก็แล้วแต่ เราใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุด เยอะที่สุดในการเขียนแผนผังแบบ flowchart นะครับ ต่อมา ในเรื่องของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ซึ่งมาสเตอร์ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเรียกแบบไหน <laughs> มาสเตอร์เรียกข้าวหลามตัดหรือ ประมาณนี้นะครับเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ มันจะใช้ในกรณีเดียวก็คือในกรณีที่แบบว่ามีการตัดสินใจนะครับ มีการตัดสินใจว่าตัวเองอาจจะเลือกทางไหนนะครับ จะเลือกทางนี้ถ้าฝนตก จะเลือกทางนี้ฝนไม่ตก จะเลือกทางนี้ต้องไปซื้อของทางนี้ไม่ต้องซื้อของอะไรเงี้ยครับ มีการตัดสินใจ ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆที่เขาสอนแต่2อันนะครับ เขาสอน2อัน เขาสอน2อัน2หรือเขาเรียกว่า2แง่ง คือแง่งที่1กับแง่งที่1กับแง่งที่2แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถมีแง่งที่3ได้นะครับ ในกรณีถ้าแบบว่าเรียนสูงมากขึ้น น่าจะเป็นระดับม.ปลายนะครับ เพราะว่าม.ต้นอ่ะมาสเตอร์ก็ไม่เคยเห็น3แง่งนะครับ ไม่เคยเห็น3แง่ง นะครับ ถ้าเป็น3แง่งเนี่ยมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเช่น มั่นใจ ไม่มั่นใจ ปฏิเสธไปเลยอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็น3แง่ง แต่ว่าระดับประถมกับมัธยมต้นอาจจะเรียนแค่2แง่งพอนะครับ ต่อมา สี่เหลี่ยมแบบปลายนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแบบปลายนี้ก็คือรับข้อมูล เราจะรับผ่านทางแป้นพิมพ์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยก็คือให้จำให้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วป.6 ไม่ค่อยมีหรอกว่าจะออกแบบเนี้ย แต่ว่าถ้ามาสเตอร์ออกข้อสอบมันก็จะออกให้ นะครับ เพื่อดูว่าจำได้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นวิธีการจำ2ตัวเนี้ยครับ ระหว่างของข้อ 4 กับข้อ 5 ถ้าหนูจำไว้ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่ามันยกสูงด้านเนี่ยครับ ถ้าหนูจำไว้ว่ามันเป็นการรับข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมโค้งมนแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยมันมีปลายแหลม ถ้าด้านปลายแหลมเนี่ยครับเขาเรียกว่าการแสดงผลข้อมูลทางหน้าจอมอนิเตอร์อะไรเงี้ยครับจำแบบ keyword หลักๆสำคัญก็พอ แต่ส่วนใหญ่แล้วว่าตัวเองอาจจะใช้อยู่ตรงเนี้ยครับเป็นหลักๆ โดยจะใช้3ตัวเนี่ยเป็นหลักๆเลย บางทีตัวเนี่ยแทบจะไม่ออกมาเลย มันจะแบบโผล่มาตอนแบบอยากจะโผล่แต่โผล่น้อยมาก แต่ใน1ถึง3เนี่ยมันสำคัญมากว่านักเรียนจะต้องเขียนให้เป็นนะครับ ต่อมาอันที่ 6 ก็คือ arrow อันนี้คือตัวเองรู้อยู่แล้วว่าเป็น อะไรอ่ะเป็นลูกศรธรรมดานะครับเป็นลูกศรธรรมดาแบบว่าชี้ว่าอันนี้ไปนั้นก่อนอันนี้ไปนี้ก่อนนะครับต่อมาก็คือจุดนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับ connect ก็คือมันจะมีใช้ทั้งหมด2กรณีก็คือกรณีที่แบบว่าจะต้อง จะปิดคำสั่งอะไรเงี้ยครับตัวเองจะต้องแบบอย่างเงี้ย จะปิดคำสั่งปุ๊บตัวเองจะต้องแบบจบแบบนี้ แล้วค่อยจบ หรือไม่เป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ลงมาปุ๊บ ถ้ามีแบบว่าอะไรอะสิ่งที่ไม่ผ่าน ยูก็ค่อยวนซ้ำไป แล้วก็ยูก็ย้อนกลับมา แต่ที่เนี้ยมันจะมีจุดตรงเนี้ยมันรอไว้อย่างเงี้ยครับมันจะมี2กรณีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนต้องใช้ความเคยชินด้วยแหละ ว่าข้อสอบอะถ้าเป็นโอเน็ตอะไม่เคยออกเรื่องนี้เลยถ้าที่มาสเตอร์เคยสอนมา3ปีอะไม่เคยออกเรื่องนี้เลยแต่ว่าจะออกในแบบข้อสอบที่สอนมากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโอเน็ตที่ออกอะมันจะออกประมาณ3เรื่องก็คือเรื่องใช้คอมให้เป็น แล้วก็เขียนไอ้โปรแกรมแมวที่จะสอนหลังปีใหม่นะครับน่าจะหลังปีใหม่นะป.6 ป.5 อะไรเงี้ยน่าจะหลังปีใหม่สอนแบบสอนยาวเลยโปรแกรมแมวเพราะว่ามันออกข้อสอบโอเน็ตแค่ข้อเดียวแต่แบบ สุดยอดออกให้วาดรูปสี่เหลี่ยมอ่ะแต่เป็นสี่เหลี่ยมที่แบบว่า มันมีมิติอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวสอนเขียนการใช้สูตรเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการคำนวณที่เราเรียนผ่านไปเทอมที่แล้วครับว่า ขึ้นรถเมล์สายนี้หรืออะไรเงี้ยทำไมเพราะอะไรอะไรคำนวณระยะทางสั้นกว่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็คือใช้วิชาคณิตศาสตร์ของครูยุ้ยเข้ามาด้วยมันก็มีกลิ่นไปอีกนะครับก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะทบทวนหน่อย นะครับทบทวนหน่อยปกติแล้วถ้าเราเขียนแบบ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าการลงสัญลักษณ์แล้วคือถ้าเราเขียนปกติเราเขียนว่าเริ่มต้น เขียนว่าเริ่มต้นแล้วก็ลูกศรลงมาก็คือการบ้านอันนี้มาสเตอร์ขอย่อเนาะ การบ้าน ออกกำลังกาย แล้วก็รวมถึง อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็แปรงฟัน อันเนี้ยเขาเรียกว่าการเขียนแบบภาษาธรรมชาตินะครับก็คือการเขียนแบบง่ายๆนะครับการเขียนแบบภาษาธรรมชาติแต่ทีนี้ มาสเตอร์ต้องขอย้อนนะครับ ถ้ามีคำว่าเริ่มต้นให้หนูนึกถึงเลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยสี่เหลี่ยมแบบโค้งมนอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมแบบเริ่มต้น แต่มาสเตอร์อาจจะว่าไม่สวยนะครับต่อมาถ้าเป็นกระบวนการ หนูนึกถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เลย วาดให้แบบวาดถ้าหนูมีโอกาสได้วาดหรือมีโอกาสที่แบบว่าได้มาโรงเรียนอะไรเงี้ยครับมาสเตอร์ก็จะสอนแบบเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าก็สอนออนไลน์ก็คือเต็มที่ปกติแหละแต่ว่านักเรียนจะมี skill มากกว่านี้นะครับอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติเลยนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติไปเลย นะแต่ว่าถ้าหนูถึงเงื่อนไขของเขาบอกว่าถ้าเสร็จการบ้านก่อน จะได้อะไรนะครับวิตอนที่เขียนเงื่อนไขเขียนให้เขียนแบบประมาณนี้นะครับ เงื่อนไขเนาะ ถ้าบอกเขาบอกว่าเงื่อนไขคือ เสร็จก่อน 19:30 อันนี้ก็คือได้เล่น อันนี้คือได้เล่น อันนี้คือ ไม่ได้เล่น ได้เล่นกับไม่ได้เล่นเสร็จปุ๊บทีนี้ครับ ตรงเนี้ยมันมีความผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเราสังเกตนะว่า ปกติแล้วอ่ะในโจทย์เนี่ยถ้าว่าได้เล่นอ่ะ มันเป็นกระบวนการไหมจริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการนะครับเราจะไม่นิยมใส่วงกลมเพราะเรามาสเตอร์บอกแล้วว่าไอ้ตัวเนี่ยมันจะใส่แค่ ตัวที่เป็นของเริ่มต้นและสิ้นสุดเท่านั้นนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะครับอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้ตรงนี้ก็เป็นให้เป็นข้าวหลามตัดชืบชืบชืบ อย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้ลูกศรก็โยงลงมาเลยนะครับโยงลงมาอันนี้ก็โยงแบบนี้ไปก็ได้นะครับโยงแบบนี้ไปก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วดูนะครับ แต่สุดท้ายแล้วตัวเองก็ต้องเขียน keyword ด้วยตรงเนี้ยครับตัวเองจะต้องมาเขียน keyword ตรงเนี้ยปุ๊บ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  เขียน keyword ตรงนี้เขียน keyword ตรงเนี้ย keyword ตรงปลายเส้นที่จะไปหาเงื่อนไขเนี่ยครับมันจะมีแบบว่าเสร็จทัน เอ้ยอันนี้เสร็จไม่ทันอันนี้เสร็จทันอะไรเงี้ยครับ และสุดท้ายแล้วในโจทย์เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่จบนะครับถ้าเป็นเด็กที่มาสเตอร์สอนจะจบเป็นจะแบบไหนแบบเนี้ยครับ แต่ที่มาสเตอร์เคยสอนเสมอ ตัวเองก็ลากจุดเนี่ยมาลากจุดมาปุ๊บ แล้วตรงนี้ลากจุดมาปุ๊บ หนูก็คิดต่อมาว่าอะไรที่ต้องมาต่อเนี่ยครับวงกลมถูกต้องไหมที่มาสเตอร์เคยสอนเสมอว่าเราจะจบสถานการณ์ได้คือเราต้องมีตัวเชื่อมเสร็จแล้วเราค่อยดึงออกมา แล้วถึงจะใช้คำว่า อุ้ยอันนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบนี้ เราใช้คำว่า จบ อันนี้ถึงจะจบกระบวนการนะครับถึงจะจบกระบวนการ ถ้าแบบนี้ครับ5คะแนน ประมาณนี้ เรามาดูตัวอย่างแบบนี้ครับ ดูตัวอย่างกัน นะครับ อันนี้คือการทำแบบว่า ถามว่าถูกไหม มันก็ถูกมาหนึ่ง แต่ว่ามันจะแบบ ทำให้มีความสับสนได้อย่างเช่นตัวเนี้ยครับ มันยังไม่ค่อยเหลี่ยมมากนะครับ ไม่ค่อยเหลี่ยมมาก แต่จริงๆแล้วต้องเหลี่ยมนะครับ ต้องเหลี่ยมนั่นแหละครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือในเรื่องของสมมติถ้ามาสเตอร์ถามว่า มันเป็นของ ประเภทของแผงประเภทของผังงานเนี่ยมีอะไรบ้าง มันจะมีตั้งแต่ในเรื่องของ มันจะมีแบบว่าลำดับ เงื่อนไข แล้วก็ทำซ้ำ ทุกคนจะตอบว่าอันนี้คือเงื่อนไข ถ้ามาถึงตอบเงื่อนไขเนี่ยไงครับ ตรงเนี้ยคือเงื่อนไข เงื่อนไขบอกว่า ถ้าวันนี้ถ้าฉันไปโรงเรียน อันนี้ก็คือเริ่มต้น start นะครับ start ถ้าวันนี้ฝนตก ถ้าวันนี้ฝนตก ฉันจะไปรถส่วนตัว แต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตก แดดออก อ่ะ ฉันจะไปรถประจำทาง แล้วสุดท้ายแล้วเราก็จบด้วยคำว่า end หรือถึงโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับ อันนี้ก็คือคิดว่าตรงเนี้ยไม่น่ามีใครผิดหรอก ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือในเรื่องของการใช้สัญลักษณ์มากกว่า แต่คิดว่าผ่าน2คาบแล้วนักเรียนน่าจะใช้สัญลักษณ์เป็นนะครับ เพราะว่าตอนข้อตอน quiz ของมาสเตอร์มาสเตอร์มีแบบนี้ให้นะครับ แต่ทีนี้ ตอนที่มาสเตอร์สร้างอ่ะมาสเตอร์จะใช้เหลี่ยมเหลี่ยมแบบเหลี่ยมเดียวเลยอ่ะ จะไม่ใช่แบบว่าสมมติตอนที่มาสเตอร์สอบนะอันนี้มาสเตอร์ใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะมาสเตอร์จะใช้เหลี่ยมแบบเนี้ยปึ๊บ ปึ๊บ หรืออะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวสี่เหลี่ยมแบบนี้อย่างเดียว แล้วมาสเตอร์ถามว่า B ช่อง B ควรเป็นสี่เหลี่ยมอะไร แล้วก็ถามว่า ช่อง D dog ควรใส่ประโยคอะไร เป็นแบบเนี้ยครับ ก็คือเหมือนจะถามประมาณว่าหนูเขียน อะไรอ่ะ หนูเขียนสัญลักษณ์เป็นไหม แล้วหนูเข้าใจวิธีการลำดับเหตุการณ์ถูกไหม หรือเงื่อนไขถูกไหมอะไรเงี้ย มาสเตอร์จะถามไอ้ข้อสอบเกี่ยวกับอันเนี้ยประมาณ2อย่างเท่านั้นก็คือถามเรื่องเหลี่ยม แล้วก็ถามเรื่องสถานการณ์เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ไปแบบไปแบบถึงขั้นที่แบบ คณิตศาสตร์เอาคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้เรื่องนี้ไม่ครับไม่ครับ อันนั้นจะเป็นม.ปลายเอ้ยเป็นม.ต้นม.3 นะครับ ที่ อันนั้นจะชวนปวดหัวมากกว่านะครับของประถมไม่ปวดหัวประถมจะมันก็จะกลัวแค่ ตรงเหลี่ยมนะครับ ตรงเหลี่ยมมากกว่า มาดูตัวอย่างกันนะครับ ทีนี้ จุดเริ่มต้น ถูกต้องไหมพิจารณาก่อนถูกต้องไหมถูกต้องเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมโค้งมน และจุดสิ้นสุดถูกต้องไหมก็ถือว่าถูกต้องนะครับมาดูกันต่อ ทีนี้ เขาบอกว่ามาถึงเลือกวิธีการเลย เลือกวิธีการเลยแปลว่าตรงนี้คือมาถึงขั้นที่แบบว่าเลือกวิธีการนะครับเลือกวิธีการการเดินทางนะครับเขาได้ให้วิธีการทั้งหมด3เงื่อนไข 1. ระยะทางเดินทางด้วยรถยนต์ 2. ระยะ เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ 2. ระยะเวลาเดินทางด้วยรถประจำทาง 3. ระยะเวลาในการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์ก็คือ car ประจำทางมาสเตอร์ให้ใช้คำว่า bus ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็คือ มอเตอร์อะไรก็ว่าไปนะครับมอเตอร์อะไรว่าไป ทีนี้เขาก็เลือกวิธีการสามวิธีการว่าฉันจะเลือกวิธีการไหนที่จะมาโรงเรียนหรือที่จะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมาสเตอร์ค่อนข้างสันนิษฐานว่าไปโรงเรียนเพราะว่า The boy คนนี้ใส่ อะไรสวม กระเป๋าเป้อะไรเงี้ยครับน่าจะไปโรงเรียนมากกว่านะครับแล้วก็เลือกประมวลวิธีการที่ใช้น้อยที่สุดนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็น ถ้ามาสเตอร์ถามว่าตรงเนี้ย สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้มาสเตอร์ใช้คำว่า connect นะครับ connect ก็คืออะไรจุดวงกลมสีแดง นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราจะจบประโยคอะไรเนี่ยเราก็ควรมี3จุดเนี่ยไว้เป็นหลักนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้หนูสังเกตว่า ทำไม มีถึงมีย้อนมีสอนย้อนแบบนี้ บางคนเริ่มมีความสงสัย ทำไมต้องมีสอนย้อนแบบนี้หนูดูนะครับตรงนี้ก็คือมีความยากนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถามว่าออกข้อสอบไหมไม่ออก ไม่ออกถามว่าทำไมต้องเอามาสอน เพราะมันอยู่ในเนื้อหาครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ออกข้อสอบเด็กเพราะว่าไอ้เนื้อหาตรงเนี้ยมันทำไงก็ได้ให้เด็กคิดไวที่สุดนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเด็กจะไปใช้เวลาเยอะก็คือตอนเขียนโค้ดมากกว่านะครับตรงเนี้ยครับมันเป็นในถ้ามาสเตอร์ถ้านักเรียนมอง จำได้ไหมว่ามันมี3แบบของแผนของผังงานนะครับคือแบบลำดับ มีแบบลำดับแล้วก็แบบ อะไรแล้วก่อนมีแบบลำดับหนึ่งแล้วก็มีแบบเงื่อนไข แล้วก็มีแบบทำซ้ำ มาสเตอร์ถามว่า ในรูปแบบเนี่ยมันเป็นรูปแบบอะไร หลายๆคนตอบเลยครับว่า เงื่อนไข เพราะว่าหนูเห็นไอ้ตัวนี้ค่ะ หนูเห็นตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าเงื่อนไข แต่ทีนี้ รูปแบบเนี้ยครับมันสามารถตอบได้อีกแบบหนึ่ง คือแบบทำซ้ำ ทำไมทำซ้ำดูนะดูนะดูดีๆนะดูดีๆนะ ทำไมทำซ้ำ ชิป ทำไมทำซ้ำเดี๋ยวดูดีๆ ตอนนี้มาสเตอร์ขอลบก่อน ทำไมทำซ้ำดูนะ ถ้าสมมติเขาเลือกระยะทาง ถ้าสมมติเขาเลือกวิธีการเดินทาง เขาเลือกที่ไปรถยนต์ เขาจะเดินทางแบบนี้ปึ๊บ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 รถยนต์ แล้วก็จบ แต่ถ้าเขา ไม่อยากไปรถยนต์ ถ้าเขาไม่อยากไปรถยนต์ แล้วเขาเกิดเปลี่ยนใจกระทันหันปุ๊บเกิดไปใจกระทันหันปุ๊บ เขาก็สามารถย้อนศรไปได้ แต่ว่าทีเนี้ยมันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้เรื่องการทำลูกศรเนี่ย ปกติแล้ว เราจะไม่ค่อยเขียนรูปแบบนี้มากกว่า มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือเราจะใช้แบบว่าตัดสินใจแล้วเขียนเป็นแนวนอนมากกว่า นะครับ เขียนเป็นแนวนอนมากกว่า แล้วพอตอนที่เราย้อนศรเนี่ย เขาใช้เครื่องหมายแบบนี้ส่วนกัน โดยที่จริงแล้วตรงนี้ส่วนก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วรูปแบบข้อสอบที่มาสเตอร์เคยเห็นมา เขาจะใช้ย้อนศรแบบนี้กัน แต่ว่าด้านข้างจะไม่ย้อนศรแบบนี้เหมือนกัน ด้านข้างจะย้อนแบบนี้ครับ ย้อนขึ้นไปอย่างเงี้ย เหมือนตามภาพเลย นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตรงนี้ออกข้อสอบไหม ไม่ออก ถ้ามาสเตอร์จะออกข้อสอบมาสเตอร์จะถามประมาณว่าไอ้รูปแบบเนี้ย มันมีทั้งหมดกี่รูปแบบ หนูต้องมองให้ออกก็คือ2รูปแบบ แต่ว่าถ้าออกกระบวนการไหมไม่ออก เพราะว่า ไม่เหมาะกับเด็กป.6 แต่มันดันบรรจุอยู่ในป.6 นี่แหละครับคือความ แล้วเด็กยุค Gen พวกหนูยุค Gen Z อะไรเงี้ย จะเจออะไรค่อนข้างเยอะนะครับ Gen Z หรือ Gen C อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เนี่ยแหละครับสิ่งที่หนูจะต้องเจอบ่อย การทำกิจกรรมในแต่ละวัน สมมติสถานการณ์บอกว่าเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์คือวันหยุดของพวกหนูนะครับ อย่างแรกที่หนูต้องทำก็คืองานบ้าน แล้วทีนี้ทำงานบ้านเสร็จปุ๊บ ตัวเองต้องเป็นอะไรเด็กเรียน หรือจะไปเรียนต่อที่อื่นอะไรเงี้ย หรือจะ สอบเข้าที่อื่น สอบเข้าเอ็นทรานซ์ สอบเข้ามหาลัยเงี้ยครับ ตัวเองจะมีกิจกรรมเรียนพิเศษ อันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข อันนี้ไปได้ทั้งลำดับ และไปได้ทั้งเงื่อนไข คำถาม เป็น ทำซ้ำได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะหนูสังเกตดีว่าไม่มีเครื่องหมายลูกศรย้อนไปเลยถูกต้องไหม ถ้ามีเครื่องหมายลูกศรย้อน เราถึงจะบอกว่าเป็นเงื่อนไข แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องหมายลูกศรย้อน เราจะถือว่าไม่ใช่เงื่อนไข นะครับ ถือว่าไม่ใช่เงื่อนไข ทีนี้ดูต่อ นะครับ ถ้า ดูนะ ถ้ามีเรียน ถ้ามีเรียนคน โพล่าเนาะ <laughs> มันก็จะชอบอ่านว่าไบโพล่าอ่ะโพล่าถ้าโพล่ามีเรียนโพล่าจะต้องไปเรียนพิเศษ แล้วก็กลับมาตอน5 โมงเย็น กลับมาเสร็จทำอะไรรีดผ้า และ สิ้นสุดในวันนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่มีเรียน ถ้าไม่มีเรียนนะ ก็ วันนั้นก็คือแค่รีดผ้าแล้วก็จบวันนั้นไปเลย ก็แปลว่าไม่ต้องเรียนพิเศษ ก็คือวันนั้นก็คือแบบอะไรอะ I can fly เลยอะไรเงี้ยสบายไปเลยนะครับ ประมาณนี้ อือฮึ ไม่น่ายาก ไม่น่ายากสำหรับนักเรียน ทีเนี้ยเหตุการณ์ยอดฮิตก็คือทุกการยกตัวอย่างเนี่ย เป็นการผสมสองอย่างแหละ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปดูนะ อย่าเพิ่งไปดูเงื่อนไขสองเงื่อนไข อย่าเพิ่งไปดู ดูทีละเงื่อนไขก่อน เหมือนเขาเรียกว่าไงโจทย์ทุกสำนักชอบออกตลอด ฝนตก วันนี้ฝนตกหรือไม่ ถ้าตก จะทำงานช่วงเช้า แต่จะไม่ซักผ้า แต่ถ้าฝนไม่ตก จะไม่ทำงานบ้านช่วงเช้า แต่จะซักผ้าเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเราจะไปสถานการณ์ที่2คือเราจะไปเรียนพิเศษต่อ เงื่อนไขต้องเข้ามาตามกระบวนการเลยครับ ต่อมา โพล่ามีเรียนพิเศษ ถ้ามีเรียนก็ออกไปเรียนพิเศษ ถ้าไม่มีเรียนก็คือรีดผ้าปกติเลยนะครับ แล้วถ้า ไม่มีเรียนแล้วก็ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีเรียนแล้วฝนตก อ๋อ สถานการณ์แทรก แม่เด็กป.6 เจออะไรแบบนี้ อ่ะ ถ้าเขาบอกว่าถ้าวันไหนไม่มีเรียนแล้วฝนตก ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือจบวันนั้นไปเลย แต่ว่าถ้าวันนั้นโพล่ามีเรียน ก็ต้องไปเรียนอยู่ดี ไม่ว่าฝนจะตกอะไรขนาดไหนก็ต้องไปเรียน นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าวันนั้น ไม่มีเรียนและฝนไม่ตก ก็แค่รีดผ้าพอ นะครับ ประมาณเนี้ย สงสารเด็กป.6 เจออะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ <laughs> สงสารเด็กป.6 ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ออกข้อสอบแบบนี้ ก็
สงสารหรือว่ามันช่วยรังแก
แม่เซอร์ไม่เคยรังแกเด็กนะ มันเป็นความเป็นจริง ตรงนี้ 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 อ่ะ ตรงนี้มาดูกัน นะครับ ตรงนี้มาสเตอร์จำได้ว่า เคยออกข้อสอบตัวนี้ไปครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กเราทำได้ ตรงนี้ <laughs> แต่มาปวดหัวตรงสองตรงนี้แทน อันนี้คือสิ่งที่ปวดหัว มาดูกันนะครับ ให้แบ่งเป็นสองสถานการณ์ แบ่งเป็น2สถานการณ์ อ่ะสถานการณ์แรกก็คือฝนตก นะครับถ้าวันไหนฝนตกปุ๊บ ทำการเช็ดกระจก ทำการกวาดบ้านทำการถูบ้านแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกปุ๊บ ทำการ ซักผ้าเพราะอะไรเพราะว่าซักผ้าในวันฝนไม่ตกก็ถูกต้องอยู่แล้วแต่บางคนบอกว่า ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เรามีนวัตกรรมเครื่องซักผ้าปั่นแห้งแล้วก็แบบทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จ้ะเข้าใจ แต่ว่าการปั่นแห้งบางทีมันก็ไม่ได้แห้งมากสุดท้ายก็ต้องไปผึ่งลมนิดนึงแหละแต่ก็ เขาเรียกว่าไงอะมาสเตอร์ก็ต้องสร้างโจทย์แบบว่า ไม่แบบว่ามาทำลายมาสเตอร์ได้อะไรเงี้ยมาสเตอร์ก็จะมีวิธีการสร้างโจทย์นะครับพอเสร็จสิ้นสถานการณ์นี้แบบพอเสร็จสิ้นสถานการณ์นี้แล้วคุณสังเกตว่า ต่อมาปุ๊บมันจะมีเรื่องระยะเวลามาเกี่ยวข้องคือ 11 โมง 5 โมงเย็นนะครับเขาบอกว่าถ้าทำภารกิจเสร็จไอ้พวกนี้เสร็จแล้วปุ๊บเรามีตัวเชื่อมถูกต้องไหม มีตัวเชื่อมเข้ามาถ้าทำภารกิจพวกนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ตอนนี้ 11 โมงหรือยัง ถ้า 11 โมงแล้ววิธีการอ่านนะ ถ้า 11 โมงแล้วเราจะทำการกินข้าวทำกับข้าวแล้วก็ล้างจานก็แปลว่ากินข้าวแหละกินข้าวเสร็จล้างจาน นะครับ แล้วก็ไปที่กระบวนการนี้ต่อตรงนี้จะมีจุดเชื่อมก็ได้นะครับไม่ผิดนะไม่ผิด แล้วก็ผ่านพอไปถึง 5 โมง ถ้าเขาถามว่าถึง 5 โมงยังถ้าถึง 5 โมงแล้วก็ค่อยรดน้ำต้นไม้นะครับก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็เข้าไปในกระบวนการต่อ แต่ทีนี้ ตรงนี้ครับการตรวจสอบ ซึ่งปกติแล้วไม่ได้อยู่ในตำรา แต่ ถ้าโจทย์บังคับให้สอนก็ต้องสอนดูนะครับอันนี้คือความรู้สำหรับคนที่เข้าเรียนแล้วก็ไปดูวิดีโอมาย้อนหลัง ถ้าเจอในกรณีตรวจสอบนะครับถ้าเจอในกรณีตรวจสอบเขาจะถามว่า ครบ เอ้ยอันนี้แปลว่าแฟนไม่ใช่ ครบ <laughs> ครบหรือไม่ครบอ่ะจำไว้ว่าถ้าหนูเจอครับถ้าแผนผังเนี่ย ถ้าการทำงานหนูอะมีคำว่าถ้าหนูใช้คำว่าครบ ก็คือ จบแบบนี้เลย ทิ้งตรง ก็คือจบเงื่อนไขไปเลยแต่ถ้าไม่ครบดูดีๆนะ ถ้าไม่ครบ ตัวเองจะต้องลากลูกศรจากเงื่อนไขอันสุดท้ายที่ถามว่าตรวจสอบอะที่ถามตรงตรวจสอบเนี่ยกลับไปอันแรกของทุกกรณี ฝนตก ทุกกรณีนะ ฝนตกกับฝนไม่ตกอะไรเงี้ย ต้องลากไปตั้งแต่แรกเพราะเขาถามว่าในวันนั้นน่ะทุกอย่างครบหรือยัง ถ้าครบแล้ว ก็คือจบเงื่อนไขก็คือขีดตรงมาเลยแต่ถ้าไม่ครบเงื่อนไขย้อนกลับไปตั้งแต่แรกให้หมด นะครับย้อนกลับไปตั้งแต่แรกให้หมดมาสเตอร์อยากสอนหนูเขียนมากเลยแต่ว่า หนูจะลำบากอยากให้เปิดมากเลยนั่นแหละ แต่มาสเตอร์ก็สัญญากับพวกหนูแล้วว่ามาสเตอร์จะไม่ให้หนูเขียนนะครับ แต่ก็จะแบบพยายามออกโจทย์แบบว่าเอาโจทย์ให้หนูเรียนรู้นั่นแหละทำไงก็ได้ให้หนูเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนั่นแหละครับประมาณนี้ แต่หนูใช้ Live Worksheet เป็นอยู่แล้วเนาะ จำได้อยู่ใช้ Live Worksheet เป็นเดี๋ยวมาสเตอร์จะ เอาแบบให้นะครับเอาแบบให้ แต่มันก็แบบหนูต้องแคปส่งด้วยแหละสงสัยตอนนั้นน่าจะแคปส่ง <laughs> ทีนี้มาดูนี่ต่อ ตรงนี้น่าจะผ่านแล้วนักเรียนบอกว่า ผมน่าจะเข้าใจครับผมน่าจะเข้าใจ อันนี้ก็เหมือนแบบเดิมเลยนะครับ อุ้ยไม่รู้ไม่เอาไม่เอาคำนี้ไม่น่ารัก แต่ว่าดีไหมแต่ว่าดีไหม ตรงนี้สถานการณ์ยอดฮิตเคยเห็นนะเคยอันนี้หนังสือพวถ้าจะไม่ผิดสสวทไม่ได้สอนตรงนี้แต่พวสอน มาดูกันตรงนี้ครับ เริ่มต้นถูกต้องจบถูกต้อง มาดูต่อ เริ่มต้นเขามีอย่างแรกก็คือตามรูปภาพเลยคือการเก็บขยะแน่นอนนะครับดำเนินการเก็บขยะเสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่เงื่อนไข เงื่อนไขคืออะไรแยกประเภทขยะ ถังเหลือง ถังแดง ถังเขียว นะครับ ถ้าเขาจบด้วยว่า โดยเขาแบ่งเงื่อนไขที่ชาญฉลาดมากเขาจบด้วยว่าแบ่งแยกเป็นขยะทั่วไปซึ่งขยะทั่วไปเนี่ยสามารถแบ่งได้ทั้งหมด2กรณีก็คือขยะที่เป็นขยะทั่วไปกับขยะอันตรายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใน เรื่องของขยะที่นำไปใช้รีไซเคิลได้ก็เป็นขยะถังเขียวนะครับแต่จริงแล้วตามที่มาสเตอร์เคยบอกใช่ไหมว่าตรงนี้หนูจะไม่เจอเพราะอะไร เพราะว่ามาสเตอร์สอนแล้วว่าในระดับประถมของหนูอ่ะหนูจะเจอทั้งหมด2แง่งเท่านั้นแต่ทีเนี้ยมันเป็น3แง่งใช่ไหมแง่งทั่วไปแง่งอันตรายแล้วก็แง่งรีไซเคิลซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นระดับมัธยมแต่บางทีก็แอบกลัวเหมือนกันว่าถ้าประถมมันโผล่ออกมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับคือสิ่งที่เราไม่รู้แต่วันนี้เราเรียนจะรู้เพราะว่าสถานการณ์บังคับเพราะว่าอะไรเพราะว่าขยะมันแบ่งทั้งหมดหลักๆอ่ะแบ่งทั้งหมด3ประเภทแต่จริงๆแล้วขยะแบ่งได้หลายประเภทแบบมันแบ่งได้หลายประเภทเช่นขยะที่เป็นพลาสติกขยะที่นำไปรีไซเคิลมันก็มีความหมายกำกวมของมันนะครับขยะทั่วไปขยะที่เป็นของเหลวอะไรเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบ นะครับเพราะว่าตามที่หนูเคยเรียนเรื่องประเภทถังขยะมันก็มีประมาณ 4-5 ถังอะไรเงี้ยครับขึ้นอยู่กับสีเป็นหลักนะครับ แต่สุดท้ายแล้วหนูสังเกตว่าถ้าเป็นสถานการณ์แบบตรงๆเนี่ยพอไปรีไซเคิลปุ๊บนำไปแยก ประเภทนำไปขายแล้วก็จบเงื่อนไขถ้าเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นสถานการณ์ของลำดับ หรือเขาเรียกว่ารูปแบบลำดับแต่ถ้าตรงนี้ปุ๊บถ้ามีจุดเนี่ยครับจุดเชื่อมเข้ามา จุดเชื่อมเข้ามา มันจะกลายเป็น เงื่อนไข มันจะกลายเป็นเงื่อนไขทันทีนะครับแต่โจทย์เขาถามว่าจากมุมมองภาพรวมของหนูอะครับมันจะเป็น ทำซ้ำหรือไม่มันจะเป็นทำซ้ำหรือไม่คำตอบคือไม่ทำซ้ำเพราะอันนี้มาสเตอร์ขอเน้นย้ำนะที่ไม่ทำซ้ำเพราะเราไม่เจอเครื่องหมายย้อนกลับอย่างเงี้ยครับ ปกติแล้วเราจะขีดลง ขีดลงไม่ขีดไปซ้ายไปขวาก็ขีดลงแต่เราจะไม่เคยเห็นขีดขึ้นถ้าขีดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะใช้คำว่าทำซ้ำทันที นะครับประมาณนี้ และสุดท้ายแล้วทุกอย่างต้องมาจบ นะครับทุกอย่างจะมาจบแบบนี้
ผิดไปแล้วกดตรงนี้
ไม่มีใครผิดไปแล้วลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเข้าใจ มันน่าจะ